แจกันทรงเตี้ย ใบเฟิร์น ดอกเบญจมาศ ดอกสร้อยทองญี่ปุ่น อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมใบเฟิร์นนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับ ความยาวของ แจกันนะคะ เราก็ เด็ดใบออกเลยค่ะ ให้ยาวเท่านะคะ ให้ยาวเท่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด ตัดก้านออกเล็กน้อยนะคะ สำหรับที่เราจะเสียบ อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ ปักเลยค่ะ หัวท้ายนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ อีกสี่ใบจะมีความยาวเท่ากับเศษสามส่วนสี่ของแจกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ จะรูดใบออกเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ในการปักนะคะ ก็คือจะตัด จากนั้นก็จะปักค่ะ อีกสี่ใบนะคะ ก็ เหมือนกันนะคะ ความยาวเศษสามส่วนสี่นะคะ เศษสามส่วนสี่ เราก็รูดใบออกเลย แล้วก็ตัดก้านเลยค่ะ เราจะมาปัก ตรงนี้ค่ะ ฝั่งละสองใบ ตอนนี้เราได้ใบเป็นฐานแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ ดอกเบญจมาศนะคะ เราก็ปักเลยค่ะ เลือกดอกที่สวยที่สุดนะคะ ปักตรงกลาง เสร็จแล้วก็ปักตามแนวเลยค่ะ แต่งด้วยสร้อยทองญี่ปุ่นค่ะ สร้อยทองญี่ปุ่นนี้เขาจะ ไม่ดำง่ายนะคะ แล้วก็จะค่อยๆบานนะคะ อย่างเนี้ยก็คือยังตูมอยู่นะคะ ถ้าเราจัดไปแล้วเขาก็จะค่อยๆบาน แล้วก็ไม่ดำเหมือนสร้อยทองไทยค่ะ อันนี้เป็นการจัดแบบง่ายๆ หาของง่ายๆนะคะ ที่มีในแถวบ้านนะคะ ดอกไม้ตามต่างจังหวัดก็จะมีไม่เยอะนะคะ มีขายไม่เยอะ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จะชอบนะคะ เราสามารถดัดแปลงดอกไม้อื่นๆ เอามาตกแต่งได้นะคะ ที่เราสามารถหาได้แถวแถวตลาดแถวบ้านเรานะคะ ก็จะใช้ดอกใหญ่หน่อยแบบนี้นะคะ สีหลากสีได้นะคะ แล้วก็สำหรับดอกฟิลเตอร์นะคะ ก็คือดอกเล็กๆนะคะ ที่เอามาประดับเนี่ยนะคะ เอามาตกแต่งเพื่อความสมบูรณ์ของกอดอกไม้ของแจกันเนี่ยนะคะ เราก็สามารถหาดอกอะไรก็ได้ที่ที่เขาจะเล็กๆหน่อยนะคะ สีสันก็ก็ดูให้เหมาะสมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนภรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีความสุขมากๆ มีบารมียิ่งๆขึ้นไป See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye. เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ.